สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่เชิญเห็นอิหยังไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ เอามีดเดี๋ยวมาบ่ล่ะ เอาบ่เอามีดมาสิเข้าไปจั่งใดล่ะ สิพาไปตีมิ้มครับ พู้นน่ะ เห็นบ่ พู้นน่ะ
เดี๋ยวตำแยอยู่
ตำแยอยู่ทางไหน พู้น เอาพู้นตำแย อย่าเข้าไปใกล้ตำแย นั่นมีแต่หมากอันนี้นะ เอาไม้ตีๆ ลงไป
จับนี่ไว้ก่อน
ระวัง ระวังไฟมันสิเกิด เด้อ ฮะ มีบ่ตำแยอยู่ เอา มีบ่ล่ะ ตำแยมีอยู่ติตรงเนี้ย เฮ้ย มันเป็นตาย้านแท้ ข้อยเราเข็ดแต่มื้อวานนี่แหม เอา ขาฟันออกแล้ว ฟันออกแล้ว มันบ่เห็นมันขึ้นแล้ว มันสิเข้าไปจั่งใดล่ะ ฮะ มันฮ้างติอ่ำ ฮ้างบ่ โอ้ย ข้อยสิไปจั่งใดเนี่ยอ่ำ
ฮะ ก็ต้องมาดอก ก็มาอยู่
ฮะ
ก็ขอเฮ็ดกันพุ่น
ย้านหลายเลย มื้อวานนี่คันหลายหลายเลย ไปเจอหมามุ้ยเต็มๆ เลยแหม คันอุบาทว์ พี่น้องเอ้ย คันเอาจนว่าสิไห้ เจอคาลาไมน์เข้าไปพักเดียว หาย ไข้เด้ โอ้ย ให้ผู้อันเฮ็ดเก่งๆ เผื่อเฮ็ดอะ <laughs> คนเฮียนบ่เก่ง เฮียนบ่เก่งนำเขาดอก ของหมู่เนี่ย มาเบิ่งวิธีการตี มีดบ่เอามา เจ้าสิหักเอาติ เอาไฟอยู่เด้อ ไฟ พี่น้องใส่ยาเส้น พ่อใหญ่เชิญบ่สูบยาก็เลยให้อันคนอยู่บ้านเฮ็ดให้ <laughs> บ่สูบยา
บ่สูบคือจั่งให้สูบ
ฮะ แต่เจ้าของบ่สูบเนาะ เข้าไปอีก
อันนี้ก็จะทำได้
เข้าไปใกล้ๆ แต่ว่าเห็นบ่ฮู้ เออ เห็นบ่เนาะ มันมีหัวน้ำบ่ล่ะ อันหมากอันนี้มันก็เยอะเยอะ เออ มีหัวน้ำบ่ล่ะ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง ใส่อันควันไฟ ควันยาสูบ พ่นเข้า เอาพ่นไป พ่นไป พ่นต่ำๆ ติ
โอ๊ย
เป็นหยัง
ใส่หมวกยี่โมงเนาะ
โอ้ ใส่หมวกยี่โมงเป่าให้เขาจั่งใด เป่าไป เป่าต่ำๆ ค่อยๆ เป่า
เออ มันบ่เข้าหา
เอ้า มันแม่นบ่ล่ะ โอ้ย เอาเป่าไป มันมีควันออกบ่ล่ะ
โอ้ย
เอามานี่ คือยากหลาย <laughs> มานี่ เบิ่งแมงตำแยได้ล่ะ มันมีบ่ แมงมดตำแย
ไปเป่าย่างเลยปะ
นั่นล่ะ พ่อใหญ่เชิญสิเขาไปเป่าแล้วบัดนี้ พู้นน่ะ ตำแยกองอีเล่อยู่พู้นน่ะ
เดี๋ยวปะ
หือ โอ้ย บ่ถึง ลมมันพัดอ่ะ
ออกปะ
โอ้ย เป่าสองสามทีเมาแล้วล่ะ
โอ้ย ย่านถืกตำแยก็ย่านอยู่เลยเนี่ย เอาถืออันนี้ให้เนี่ย เดี๋ยวสิเป่า
โอ้ย บ่นั่นแหละ ไป
พอแล้ว
มันเมาเลยสิ
เมาแล้ว มา อันนี้มา ยันกับไฟ ก็สิออกแล้ว
เอามานี่ มานี่ ค่อยไปเอา
โอ้ย เดี๋ยวไฟมันสินั่น
ค่อยไปเอามีดสิ
บ่มีดละ หักเลย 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 มันยังดอกย่านถือไอ้ แม่งไอ้นั่น เมื่อวานมาหาไก่ ไก่มันตื่นเขามาหนีไงในป่าเนี่ย มาถือแบบตำแย่เต็มๆโอ้ยอยากให้ เออค่อยๆหักดึงออกมาโหลด นั่นละพอแล้ว เอาอันนั้นมานำเด้อแล้วก็ไฟจะถิ่มเด้อไฟอ่ะ ฮะ กอกยาสูบจะถิ่มเด้อไฟมันสิไหม้ จังมันไหล มีหัวน้ำบ่ล่ะ ฮะ
เราจะถาม <laughs> เมา
เอา <laughs>
บ่มัก
สมัครยาสูบ
นี้แล้ว
เออหักได้บ่ล่ะ หักได้ติ มาค่อยๆออกมา อ่ะถอยหลังมา หลังมา อึ๊บโอ้ย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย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  ได้ยัง นั่นได้แล้ว โอ้ หัวน้ำหัวบักใหญ่เลยพอบีแข้งเนี่ย <laughs>
ไอ้ลูกศรมันไปทางไหนมัน
ไปทั้งพุ่นลูกศร เบิ่งสอนมัน ใส่เบิ่งสิ โอ้อันนี้คือยังไปสิ นี่คือยังไปสิ
มันเที่ยวออกมันนั่นบ่ล่ะ
ฮะ
มันเมาบ่
เออเอาอย่างเคลียร์ออกเลย เฮ้ยเมาแล้วล่ะ เอาอันไม้ เออนั่นน่ะเอาไม้ลูบออก นั่นละ เออ
อุ้ย
นั่นแหละเอาไม้ลูบออกเลย
เดี๋ยวเป่าอีกทีก่อน
<laughs> มันเมาแล้วล่ะน้อยเดียวมันก็เมาแล้ว เยอะบ่หัวน้ำเยอะบ่ พอมีอยู่เนาะ ก็บ่หลายปานใดพอได้อยู่ ละเอาไว้ใส่ยา หามาตั้งโดนแล้ว หาซื้อน้ำผึ้งในตลาด หาซื้อน้ำผึ้งในตลาดก็มีตั้งแต่ของปลอม ไม่มีของแท้จักอย่าง อันนี้แหละของแท้เลย เออเอาเคลียร์ออก
เมาแท้นะมันจะตก
เมาเว้ย บางไงมันตอดแล้ว แม่มบินออกบึมบึม เออแล้วนั่นแหละเคลียร์ออกเคลียร์ออก มันที่ห้างเหรอเนี่ย เป็นบ่ เออ
จับบ่ต้องยิง
ฟังที่เออนั่นแหละ มันใกล้สิห่างแล้วแต่ก็ยังบ่ทันห่างจ้ะ พอได้อยู่ พอได้ใส่ยา <laughs> อุ๊ย เอาละปะ
ลองส่องเบิ่งใหม่สิ
ฮะ
ลองส่องเบิ่งใหม่
ไปจังได
บ่ส่องเบิ่งไอ้หางใหม่
บ่อยากข้ามบ่อยากเข้าไปมันมีแต่อัน หมามุ้ยบักตำแย่ไหมเต็มเลย พอได้อยู่พอได้อยู่ เอาละ พอจะได้กระทิงแดงบ่ ได้จะขวดกระทิงแดง ครับพี่น้องเรียบร้อย เสร็จแล้วการตีมิม <laughs> การตีมิมของพ่อใหญ่เชิญตีบ่เป็นดอก <laughs> ต้องให้คนตีเป็นมาตี ครับ ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็ หากว่าใคร ฮักพ่อใหญ่เชิญก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อพอได้มาแล้วก็บัดนี้ก็สิ บีบเอาน้ำมาเลย เอาหัวน้ำ บีบเอาหัวน้ำ มันสิได้พออัน นั่นบ่ สิได้พออุ้ยโดน อย่าให้ล้นอย่าให้ล้น สิได้พออันขวดกระทิงแดงบ่เนาะ พอได้ผสมยากินเนี่ย ผสมอิหยังล่ะ ผสมน้ำมะพร้าวเด้ <laughs> ผสมน้ำมะพร้าวกำลังดังกำลังฮิตตอนนี้ แต่ว่าดังอิหยังก็ดอกกระเดี่ย สวนมะพร้าวขายดีปานตะไน <laughs> ไผมีมะพร้าวช่วงนี้รวย อย่าเฮีย เอาไปเก็บไว้ก่อน
สิมาเมายา
คือกันตัว พ่นยาสี่เที่ยหาเที่ยเมาว่าติแหม <laughs> เอาใส่ผ้าบางเนาะเอาใส่ผ้าบางแล้วบัดนี้ก็สิ บีบคั้น โอ้ยมันสิได้อิหยังบ่เนาะบัดนี้คือยังมีหน่อยแท้ บางที โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ
หางใหญ่เนี่ยถ้าไปโทษเนี่ยได้อยู่
ไปพอด บ่ทันเนาะ ไปพ้อจนว่ามันสิห่างแล้ว
โอ้ยน้อยๆ
ได้บ่พอได้ครึ่งกระทิงแดง โอ้หลายเติบอยู่ พอได้ ใส่ยา คึกคัก <laughs>
เห็นแล้วล่ะ
เอาให้เยี่ยม เออ หมดยัง
เสร็จแล้ว
หมดแล้วบ่ เบิ่งสิ อึบอึบ โอ้
หวานดีจัง
หวานน่ะเนาะ น้ำนิ่มน้ำผึ้งเดือนนี้คือเดือนหยังอ่ะเดือน3บ่ มัน แล้งเนาะช่วงแล้งนี่แหละ น้ำผึ้ง มันหวานมันนั่นดี เอาละครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง แค่นี้ล่ะ คลิปหน้ามีอหย่างดีๆก็สิมาถ่ายทอดแบ่งปันให้ พ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่เชิญได้ฟังได้เบิ่ง นะครับ แล้วก็ อย่าลืมเด้องวดหน้า เปิด คลิปของพ่อใหญ่เชิญเด้องวดหน้าวันที่10พ่อใหญ่เชิญสิ ไปเบิ่งเลขไปเอาเลข จังหวัดร้อยเอ็ด ก็คงที่พ่อใหญ่เชิญสิปล่อยคลิปวันที่1เด้อ วันที่1หรืออาจสิเป็นวันที่28ตอนแลงก็ได้ เพื่อให้พี่น้องได้ซื้อตรงหัน อันนี้ถูกบ่ถูกอย่าว่ากัน เพราะว่าพ่อใหญ่เชิญก็บ่ฮู้เนาะบ่มีไผฮู้มาก่อนดอก ใช้วิจารณญาณเอา ยังบ่ฮู้เทื่อแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ฮู้เทื่อ รออีกจัก วันที่28ว่าสิไปแต่เช้าตั้งแต่ตี 4ไปถึงพุ่นก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ8โมง พอได้เลขแล้ว ได้เลขออกมาแล้วก็สิ เอาลงคลิปเลยลงคลิปให้ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ได้ลุ้นโชคนำกัน หาสิได้โชคนำเขาเนาะ ครับก็จบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ